สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนนะคะ ในส่วนของรายวิชาพื้นฐานศิลปะนะคะ เราจะเรียนด้วยกัน 3 สาระค่ะ นั่นก็คือทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์ นักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะมารู้จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมค่ะ และก็จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏในงานทัศนศิลป์นะคะ
เด็กๆเห็นดอกไม้ไหมคะ ดอกไม้จะมีเกสรอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีการกระจายของเกสรออกไปทางด้านข้าง เด็กๆเห็นไหมคะ แล้วก็มีเกสรกระจายเป็นระยะที่สม่ำเสมอกันนะคะ ส่วนกลีบของเด็กๆเห็นไหมคะ กลีบก็จะกระจายออกไปนะคะ จากเกสรตรงกลางนะคะ มีระยะที่สม่ำเสมอกันนะคะเด็กๆดูดอกไม้ดอกนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เกสรจะอยู่ตรงกลางนะคะ จะค่อยๆขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆกระจายออกไปทางด้านข้างนะคะ ส่วนกลีบของดอกไม้ก็จะกระจายออกไปเรื่อยๆนะคะ เป็นระยะที่สม่ำเสมอกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจังหวะนะคะ จังหวะในสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็คือจังหวะในสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆเห็นใบไม้ไหมคะ ใบไม้จะมีการขึ้นจากกิ่ง มีใบไม้เป็นใบที่มีการเว้นระยะที่สม่ำเสมอกันนะคะ ส่วนของดอกไม้ก็จะเป็นดอกที่มีการเว้นระยะที่สม่ำเสมอกัน เด็กๆเห็นไหม ใบไม้นะคะ จะมีใบออกมาสม่ำเสมอกัน อันนี้เป็นจังหวะช่องไฟนะคะ ระยะห่างที่มันสม่ำเสมอกัน
ประตูแต่ละช่องจะมีการเว้นจังหวะที่สม่ำเสมอกัน
นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างประติดนะคะ จะมีการติดนะคะที่เว้นระยะนะคะ เท่าๆกันนะคะ มีลักษณะที่เท่าๆกัน มีการเว้นระยะ มีจังหวะที่เท่าๆกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นจังหวะที่อยู่ในงานทัศนศิลป์นะคะ เห็นดอกไม้ไหมคะ จะมีเกสรอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีกลีบดอกอยู่ด้านข้างนะคะ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ อันนี้เป็นตัวอย่างแจกันนะคะ นักเรียนเห็นเส้นไหมคะ เส้นที่ครูใส่มามีการเว้นระยะที่สม่ำเสมอกัน อันนี้เป็นจังหวะนะคะ เห็นไหมคะ เห็นเส้นขดไหมคะ ครูมีการขดเส้นนะคะ มีการเรียงกันที่สม่ำเสมอกันนะคะ แต่ละเส้นนะคะ ครูจะแบ่งจังหวะให้มันพอดีกัน อันนี้ก็คือเป็นจังหวะที่อยู่ในงานทัศนศิลป์ จังหวะของรูปทรงสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะ จังหวะของใบไม้แต่ละใบ จังหวะของเส้นแต่ละเส้นนะคะ มีการเว้นระยะห่างที่สม่ำเสมอกัน
จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อม จะยกตัวอย่างเช่นเกสรของดอกไม้นะคะ จังหวะก็จะหมายถึงระยะที่สม่ำเสมอในงานทัศนศิลป์ สามารถรับรู้จังหวะได้ด้วยการมองเห็น นักเรียนลองสังเกตเกสรของดอกไม้สิคะ มันจะมีการกระจายจากตรงกลางออกไปทางด้านข้างค่ะ จังหวะช่องว่างของลวดลายของใบไม้ จะมีจังหวะซ้อนกันไปที่สม่ำเสมอมีการเว้นระยะที่คงที่ จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ถูกจัดวางอย่างลงตัว ทั้งรูปร่าง รูปทรง เส้น สีสัน จังหวะในสิ่งแวดล้อม อาจจะปรากฏเป็นระยะที่สม่ำเสมอ เช่น จังหวะสีของเกสรดอกไม้ ใบไม้ ตำแหน่งของรูปร่าง รูปทรง ซึ่งปรากฏเป็นระยะที่สม่ำเสมอ หรือระยะของเกลียวคลื่นสีขาวที่คั่นอยู่ระหว่างสีของน้ำทะเล ที่มีการไล่น้ำหนักเข้มอ่อน เนื่องจากมีความลึกที่แตกต่างกันไป จังหวะและตำแหน่งในสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมีทั้งจังหวะของความถี่ห่าง ตลอดจนจังหวะของสีสันที่ลงตัวพอดี ดูแล้วไม่ขัดตา ถึงแม้สีจะแตกต่างกัน แต่การวางตำแหน่งที่ถูกต้องก็จะทำให้กลมกลืนกันไปด้วย และเกิดลีลาเป็นจังหวะต่างๆที่สวยงามและก็น่าดูค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในงานทัศนศิลป์ค่ะ ในงานทัศนศิลป์ จังหวะเป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถมองเห็นได้ ตำแหน่งของเส้น รูปร่าง รูปทรง และสีสัน จะต้องปรากฏอยู่ในตำแหน่งที่ลงตัว เป็นจังหวะที่มีความพอดี ซึ่งจังหวะที่กล่าวถึงนี้ อาจจะเป็นระยะที่มีความสม่ำเสมอ หรือเป็นระยะที่กำหนดไว้ตามอารมณ์และความรู้สึกของผู้สร้างสรรค์ผลงาน วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดภาพ เด็กๆสามารถสร้างสรรค์งานโดยเลือกวัสดุอุปกรณ์ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดินสอสี สีไม้ สีโปสเตอร์ สีน้ำ สีเทียน หรือวาดภาพด้วยลายเส้นดินสอหรือปากกาก็ได้นะคะ สรุปความรู้เหมือนต่าง สร้างสรรค์ มี2แบบนะคะ แบบแรกจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อม แบบที่2จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆที่ปรากฏในงานทัศนศิลป์ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติในสิ่งแวดล้อม มีรูปทรง เส้น สี จังหวะ และตำแหน่งที่หลากหลาย ส่วนจังหวะและตำแหน่งที่ปรากฏในงานทัศนศิลป์ การสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์อาจเกิดจากการนำสิ่งต่างๆ ในสิ่งแวดล้อมหรือจินตนาการขึ้นมา แล้วสร้างสรรค์โดยการกำหนดระยะตำแหน่งของภาพให้เกิดจังหวะที่สม่ำเสมอ นักเรียนพอจะเห็นจังหวะที่อยู่ในงานทัศนศิลป์กันบ้างไหมคะ ลองสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว หรืองานที่นักเรียนวาดนะคะ ว่ามีจังหวะในงานนั้นหรือเปล่าค่ะ หากนักเรียนสงสัยสามารถสอบถามครูเพิ่มเติมได้ทางช่องทางต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ